ตอนที่41ชกด้วยความเดือดดาล เขากล่าวประโยคนี้ด้วยเสียงสบายสบายแต่กลับทำเอารอบด้านเกิดเสียงสูดลมหายใจเบาๆขึ้นระงมขุนนางเทพที่ไม่ใช่เทพบูหลายท่านคิดในใจว่าเทพขยะอย่างเจ้ากระทั่งทางเวทยังไม่มีถือดีอย่างไรผู้กระหลางเซียนชิวที่เป็นถึงเทพบูแห่งทิศตะวันออกว่าเจ้ายังถูกฆ่าฟาดตายอย่างไม่ต้องสงสัยออกจะโอหังเกินไปแล้วพูดแบบนี้ราวกับจะบอกว่าที่เขาขอเป็นคนถูกเนรเทศเสียเองเพื่อจะได้ไม่ต้องลดตัวไปทะเลาะกับหลานเซียนชิวอย่างนั้นแหละขี้โม้เสียนี่กะไร แต่ว่าหลางเซียนชิวกลับไม่ได้รู้สึกว่าที่เขาพูดนั้นเป็นการกล่าวเกินจริงเลยสักนิดเดียวข้าบอกแล้วอย่างไรเล่าเป็นตายไม่สำคัญและข้าก็ไม่ต้องการให้ท่านออมมือให้ข้าด้วยเซียเหลียนไม่ตอบเขากับกล่าวกับจินอูว่าขอที่จินทรงเนรเทศกระหม่อมลงมายังโลกล่างด้วยพยากาซือชิงเซียนพรันยกมือขึ้นห้ามช้าก่อนกระหม่อมยังมีคำพูดจะกล่าวเจ้าวายุว่ามาจินอูอธิบาย ให้อนุญาต จินอูอนุญาตจินอูก็คือมหาเทพนะเนาะบางทีก็เรียกกันเลยนะจินอูมั่งตี้จินมั่ง ปวงขุนนางเซียนดูเหมือนจะเข้าใจว่าองค์ชายเซียนเลอร์ปลอมตัวเป็นฟางซินเพื่อไปแก้แค้นเอาโลหิตชโลมราชสำนักหยงอันแต่หากเขาอยากแก้แค้นเหตุใดจึงปล่อยองค์ชายไท่หัว ผู้เป็นไท่จือหยงอันให้เหลือรอดอยู่ผู้เดียวด้วยเล่าว่ากันตามเหตุผลแล้วผู้ที่เขาอยากลงมือแก้แค้นที่สุดน่าจะเป็นองค์ไท่จือผู้นี้ไม่ใช่หรือสื่อจึงเสียนกล่าวการข้อนี้แต่เดิมก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีผู้ใดนึกถึงแต่ต่างก็ไม่รู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องฝ่ายเริ่มเปล่งวาจาก่อนพอเจ้าวายุนี้พูดเรื่องนี้ขึ้นมาจึงมีคนพยักหน้าเห็นด้วยอยู่ประปรายสื่อจึงเสียนกล่าวอีกว่าข้ากับองค์ไทจือถึงแม้รู้จักกันได้ไม่นานแต่ข้าเห็นกับตาตัวเองว่าหาว่าเขาเข้าไปขวางหน้าตีสกัดดาบเอ๋อมิ่งเพื่อช่วยชีวิตองค์ชายไทหัว เซียนชิวหากเขามีความแค้นต่อราชสำนักยงอันของเจ้าอย่าต้องเสี่ยงรับดาบให้เจ้าด้วยเล่าพอได้ยินคำว่าเขาไปขวางหน้าตีสกัดดาบโค้งมิ่งสีหน้าเฟิงซินกับมู่ฉิงก็พลันเคร่งเครียดขึ้นมาทันทีในท้องพระโรงมีเสียงกล่าวงึมงำเบาๆดังตามมาอาจเพราะละอายใจด้วยความรู้สึกผิดก็ได้นี่ สื่อชิงเสียนกล่าวขึ้นเสียงเขากล่าวสวนทันควันนั้นเป็นอาวุธที่มีอาถรรพ์ชั่วร้ายเป็นดาบต้องคำสาปเชียวนะดังนั้นข้าจึงคิดว่าเรื่องนี้มีพิรุธอย่างน่าสงสัยเฝยหมิงกล่าวว่าน่าอิจฉาองค์ไทจือเสียจริงได้เข้าได้ท่านที่ได้ท่านเจ้าวายุรับรองแข็งขันทวงความยุติธรรมให้เสียวป่วยของข้าหาได้มีบุญเช่นนี้ไม่ สื่อจิงเฉียนกล่าวตอบแม่ทัพเผยท่านอย่าพูดชี้นำให้เขวเรื่องของเสียวเผยใช่จะเหมือนกันก็เห็นพฤติการชั่วช้าของเขาด้วยตาตนเองทั้งได้ยินเขายอมรับความผิดกับหูเผยหมิวกล่าวโต้ฉะนั้นเหตุการณ์วันนี้ก็ไม่ใช่เหมือนกันหรอกหรือองค์ชายไท่หัวเห็นพฤติการชั่วช้าของเขาด้วยตัวเองทั้งได้ยินองค์ชายเสียนเล่อยอมรับความผิดกับหูมีตรงไหนไม่เหมือนกันอีกเล่า สื่อชิงเฉียนโมโหหนักเตรียมโต้คารมกับเขาต่อเซียเหลียนจึงคว้าตัวเขาไว้กล่าวว่าท่านเจ้าวายุขอบใจท่านมากข้าน้อยรับน้ำใจของท่านแต่ไม่จำเป็นแล้ว สื่อชิงเฉียนคิดอยู่เป็นนานก็คิดไม่ออกว่าควรจะเถียงเผยหมิงอย่างไรดีได้แต่ชี้หน้าเขาอย่างอดทนข่มกลั้นอารมณ์ไว้ในเวลานี้เองในสุดที่จินอูก็กล่าววาจาเขากล่าวเสียงเรียกว่าทุกท่านใจเย็นลงก่อน เสียงของเขาไม่ดังนักออกจะราบเรียบอยู่บ้างทว่าขุนนางเทพทั้งหลายที่อยู่ตำหนักเสินอู่ล้วนได้ยินชัดเจนพลันรีบยืนกันอย่างเป็นระเบียบทันที รอจนในตำหนักเงียบเสียงลงแล้วจินอูก็กล่าวขึ้นไทหัวจะมักทำอะไรด้วยความหุนหันอยู่บ้างเจอเรื่องอะไรก็อย่าเพิ่งบุ่มบ่ามเข้าไปต้องสงบใจรอฟังสักครู่ก่อนแยกแยะที่มาที่ไปเสียให้กระจ่างแล้วจึงค่อยตัดสินใจหลางเซียนชิวก็น่ารับการสั่งสอนจินกูกล่าวอีกเซียนเล่อไม่ยอมบอกเรื่องราวทั้งหมดออกมาคำร้องขอในเทศตัวเองย่อมไม่เป็นผลกักบริเวณที่วังเซียนเล่อก่อนจากนั้นข้าจะไต่สวนด้วยตัวเองแต่ก่อนจะถึงตอนนั้นพวกเจ้าสองคนจะเพิ่งพบหน้ากันเด็ดขาดผลออกมาเช่นนี้เหนือความคาดหมายของเทพทั้งปวงจินอูกลับปกป้องเจ้าตัวตลกสามภพที่ไร้ธูปเทียนเซ่นไหว้ไร้สาวกผู้ศรัทธาไร้แต้มบุญผู้นี้เสียได้ หลางเซียนชิวไปถึงเทพบูประจำทิศตะวันออกเกิดจินอูไปทำให้เขาไม่พอใจเรื่องนี้เช่นนั้นก็จะได้ไม่คุ้มเสียเลยจริงๆแต่ถึงจะเป็นเช่นนั้นจินอูก็ยังปกป้องเสี่ยเหลียนปานนี้หรือว่าที่แท้จินอูยังให้ความสำคัญกับเซี่ยเหลียนอยู่ เซี่ยอินอันนั้นอีกเรื่องเซี่ยอินเรื่องอะไรวะลืมไปละขุนนางเทพไม่น้อยมองเขาความในออกรอบตรงใจว่าจากนี้ไปจะไม่เอ่ยคำว่าตัวตลกสามภพในที่สาธารณะอีกไม่ว่าจะเป็นที่ใดก็ตามสื่อจิงเสียนหายใจโล่งอกรีบกล่าวสรรเสริญความปราดเปรื่องปรีชาของตี้จินหลายประโยค หลางเซียนชิวกลับจ้องเซี่ยเหลียนเขม็งตี้จินทรงอยากถามอะไรเขาก็ไต่สวนเสียให้เต็มที่แต่เมื่อผลจะออกมาเป็นอย่างไรก็หม่อมก็อยากจะสู้กับเขาสักยกอยู่ดี พูดจบก็ค้อมกายคำนับจินอูก่อนหมุนร่างออกจากตำหนักไปจินอูโบกมือเทพบูสองสามนายก็เดินขึ้นมานำตัวเสลียนลงไปขณะเดินผ่านสือสิงเฉียนเสลียนลดเสียงกล่าวท่านเจ้าวายุขอบใจท่านมากจริงๆท่านอยากหากท่านอยากจะช่วยข้าไม่ต้องพูดเพื่อข้าอีกต่อไปแล้วแต่ใครก็ร้องท่านสักสองเรื่องได้หรือไม่ ความที่สื่อจิงเสียนไปกระพือไฟเผาจีเลอฟางมาจึงรู้สึกผิดอยู่ไม่น้อยยามนี้หวังอยากให้เสี่ยเหลียนขอร้องเขาสักร้อยเรื่องเสียด้วยซ้ำท่านว่ามาเลย เด็กหนุ่มที่ข้าพามาด้วยคนนั้นอยู่ที่ตำหนักข้ารบกวนท่านธุระดูแลเขาทีเรื่องขี้ปะเตียวเรื่องที่สองเล่าต่อไปหากแม่ทัพเผยคิดจะไปตามหาเรื่องสร้างความลำบากให้ป้านเย่ขอท่านเจ้าวายุโปรดยื่นมือเข้าช่วยเหลือด้วย หากแม่ทัพเผยคิดจะไปตามหาเรื่องสร้างความลำบากให้ป้านเย่ขอท่านเจ้าวายุโปรดยื่นมือเข้าช่วยด้วยย่อมได้อยู่แล้วข้าไม่ยอมให้เผยหมิงทำสำเร็จเด็ดขาดนางอยู่ที่ใดหรือเซี่ยเหลียนกล่าวว่านางถูกข้าซ่อนไว้ในไหผักไหดองผักที่อารามฟูฉีหากท่านมีเวลาว่างรบกันเอานางออกมารับลมเสียหน่อยสื่อชิงเชียนไหดองผักเหรอ หลังจากร่ำลาเจ้าวายุเสร็จแล้วขุนนางเทพสององค์ก็พาเขาลงไปยังหน้าวังเซียนเลอร์และกล่าวกับเขาอย่างนอบน้อมพระองค์ไท่จื่อเฉิน เสี่ยเหลียนผงกศีรษะกล่าวตอบรบกวนแล้วพอยกเท้าก้าวออกไปประตูใหญ่ก็ปิดตามหลังในบัดดลเสี่ยเหลียงมองโดยรอบจริงดังคาดไม่เพียงภายนอกทั้งภายในตำหนักการจัดวางทุกอย่างก็ยังเหมือนกับวังเซียนเล่อของเขาในอดีตหลังนั้นไม่มีผิดครั้งก่อนที่เขาเดินผ่านแต่ไม่ได้ก้าวเข้ามานึกไม่ถึงว่าพอเข้ามาเป็นครั้งแรกก็ถูกกักบริเวณเสียนี่ไม่ใช่รางดีกะไรเลยดีจริงๆไม่ใช่ลางดีกระไรเลยจริงๆ 2-3 วันนี้ชีวิตลุ่มๆดอนๆชวนให้เหนื่อยใจเสียเหลือเกิน พอหัวถึงหมอนเสี่ยเหลียงก็พลอยหลับไปทันทีเขาฝันถึงเรื่องราวต่างๆมากมายคล้ายกับว่ากำลังนั่งหลับตาทำสมาธิอยู่พอลืมตาก็พบว่าตนเองนั่งอยู่หน้าโต๊ะหนังสือชุดสีดำแผ่กับพื้นเป็นชั้นๆส่วนใบหน้าเหมือนจะสวมหน้ากากหนาหนักดูเย็นชาปานน้ำแข็งอยู่พอก้มหน้าภาพของเด็กหนุ่มผู้หนึ่งกำลังนั่งซบหน้าลงไปกับโต๊ะเขียนหนังสือพลันประกบเข้าสู่คลองจักษุเด็กหนุ่มอายุประมาณ 14-15 แต่งกายหรูหราดูสดใสเปี่ยมด้วยพลังชีวิตกำลังหลับอุตุ เขาโคลงศีรษะเดินเข้าไปค้อมกายลงเล็กน้อยใช้ข้อนิ้วเคาะโต๊ะหนังสือองค์ไท่จือไม่รู้เป็นเพราะพูดผ่านหน้ากากเย็นเฉียบนั้นหรือไม่น้ำเสียงจึงฟังเย็นชาขึ้นหลายส่วนเด็กหนุ่มผู้นั้นในสุดก็ตกใจตื่นพอเหลือบตาขึ้นมองและเห็นว่าเป็นเขาก็ตกใจจนสะดุ้งโยงรีบลุกขึ้นมานั่งเสียเรียบร้อย ท่านราชครู ทรงหลับอีกแล้วทรงโทษให้เขาให้คัด เต้าเต๋อจริง10จบไท่จือตกใจใหญ่อย่าเลยขอรับอาจารย์ท่านรถข้าวิ่งรอบกำแพงวัง10รอบยังดีเสียดีกว่า20จบคัดเสียตอนนี้เลยเขียนตัวหนังสือให้ดีๆด้วยเล่า ไทจือเหมือนหวาดกลัวเขาอยู่บ้างลุกนั่งให้เรียบร้อยเริ่มต้นคัดคัมภีร์แต่โดยดีส่วนตัวเขากลับไปนั่งลงที่เดิมและทำสมาธิต่อไปเงียบๆอันที่จริงผู้คนในวังหลวงล้วนกลัวเขาทั้งนั้นเป็นผลมาจากความรู้สึกห่างเหินและความกดดันที่เขาจงใจสร้างขึ้นมา แต่ว่าองค์ไทจือผู้นี้อาจเพราะอายุยังน้อยสุดท้ายก็ไม่อาจคงความยำเกรงตัวเขาไว้ได้นานคัดไปไม่นานกล่าวขึ้นอีกท่านอาจารย์เขาวางหนังสือแล้วถามว่าอะไรหรือพยากาไทจือกล่าวว่าเพลงกระบี่ท่านสอนข้าคราวก่อนข้าฝึกจนเป็น แล้วไม่ใช่ควรสอนเพลงกระบี่ใหม่ให้ข้าแล้วหรอกหรือได้สิทรงอยากเรียนอะไรเล่าเขาตอบข้าอยากเรียนบนท่านั้นที่ท่านช่วยชีวิตข้าเขาขบคิดและกล่าวว่ากระบวนท่านั้นหรือไม่ได้เพราะอะไรเล่าขอรับกระบวนท่านั้นเอาไปใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้อย่างน้อยก็ไม่เหมาะกับท่านไทจือไม่เข้าใจไม่ใช่มีประโยชน์มากหรอกหรือกระบี่เดียวสลายพลังของสองกระบี่ท่านใช้กระบวนท่านั้นช่วยข้าอย่างไรเล่าขอรับไทจือไม่เข้าใจก็เป็นเรื่องธรรมดาเขาจึงเอ่ยถามองค์ไทจือกระหม่อมขอถามปัญหาท่านหนึ่งก็เชิญถามขอรับการครั้งหนึ่งมีคนสองคนต่างหิวจนตาแดงก่ำคิดแย่งชิงอาหารของอีกฝ่ายดังนั้นสู้กันเองเวลานี้เองก็มีบุคคลที่สามโผล่มาเขาอยากให้สองคนนี้เลิกสู้กันท่านว่าเวลานี้เพียงการไกล่เกลี่ยก็มีประโยชน์หรือไม่ไม่มีประโยชน์กระมังที่เขาต้องการคืออาหารถูกต้องหรือไม่ก็รับถูกต้องเพราะต้นตอปัญหาไม่ได้รับการแก้ไขไม่มีผู้ใดยอมฟังหลักการยิ่งใหญ่ท่านยกมาเกลี้ยกล่อมทางสิ้นดังนั้นหากบุคคลที่สามอยากให้เขาเลิกต่อสู้กันมีเพียงวิธีเดียวนั่นคือมอบสิ่งเขาต้องการเปิดถุงเอาอาหารของตัวเองให้พวกเขาไทจือคล้ายเข้าใจแต่ก็คล้ายจะไม่เข้าใจหลักการเดียวกันพึงรู้เถิดว่า ทันทีที่ชักกระบี่ออกมาย่อมจะมีคนได้รับบาดเจ็บพลังที่ฟาดออกไปย่อมต้องมีอะไรมารองรับเขาเว้นระยะก่อนจะกล่าวต่อดังนั้นที่ทรงกล่าวว่ากระหม่อมสลายพลังของสองกระบี่จึงไม่ถูกต้องมิได้มีการสลายอะไรทั้งสิ้นเพียงเอาตนเองเข้าไปรับพลังโจมตีของพวก เขาเท่านั้นยุติการสู้รบแต่ตนเองบาดเจ็บเป็นวิธีการอันโง่เขลาอย่างยิ่งหากไม่ใช่เพราะความจำใจถึงที่สุดแล้วก็คงไม่เอามาใช้ทรงมีฐานะสูงศักดิ์เป็นถึงองค์ไทจือไม่จำเป็นต้องเรียนอะไรเช่นนั้นหรอกพยากาไทจือคัดลอกคัมภีร์ต่อว่าคัดไปได้สักครู่ทำหน้ารากระคุ้นคิดอะไรอยู่เขาจึงถามไปอีกว่ายังมีคำถามอะไรอีกหรือลังเลอยู่สักพักองค์ไทจือก็กล่าวว่ามีนิดหน่อยขอรับท่านอาจารย์หากว่าอาหารบุคคลที่สามไม่พออีกจะทำอย่างไรดีเล่าขอรับ ไทจือกล่าวอีกหากว่าคนสองนั้นมีอาหารแล้วแต่ยังอยากได้เพิ่มอีกเลยยิ่งลงมือหนักกว่าเก่าเพราะความโลภเรียกร้องหาอาหารจากเขาไม่หยุดหย่อนฉะนั้นควรทำอย่างไรดีเขาถามทรงคิดว่าอย่างไรล่ะไทจือขบคิดก่อนจะกล่าวไม่ทราบสิครับบางทีก็ไม่ควรเข้าไปแทรกแซงแต่แรกกระมังท้องพระโรงเป็นสีทองทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเป็นสีทองแต่ยามนี้แปรเปลี่ยนเป็นสีแดงหมดสิ้นแล้วบนโต๊ะอาหารแต่ละตัวล้วนมีคนล้มนอนพังภาพอยู่หนึ่งคนกระบี่ปักลำคอสภาพการตายชวนให้สดสยองยิ่งมือที่กุมกระบี่ของเขาสั่นริกไม่หยุดเจ้าครองแคว้นผู้งามสง่าร่างอาบย้อมด้วยเลือดไปทั้งตัวสองตาแดงฉานทั้งเจ็บทั้งแค้นที่ล้มพาดอยู่บนร่างขาก็คือร่างของฮองเฮา เขากุมกระบี่เดินเข้าไปทีละก้าวอย่างเนิบช้าเจ้าครองแคว้นเงยหน้าขึ้นมองเขาตกตะลึงพรึงเพริดถึงขีดสุดราชครูเจ้าเจ้ากระบี่เย็นชาไร้หัวใจอย่างถึงที่สุดได้เสียบลงไปแล้วเวลาเดียวกันนี้เองเขาพลันรับรู้ถึงอะไรบางอย่างจึงเหลียวหน้าขวับไปดูองค์ไทจือผู้อ่อนเยาว์กำลังยืนอยู่หน้าประตูท่ามกลางซากศพระเกะระกะของทหารองครักษ์สองตาของเด็กหนุ่มเลื่อนลอยว่างเปล่าคล้ายดังกำลังนึกสงสัยว่าสิ่งที่ตนเห็นอยู่นี้เป็นความฝันหรือว่าความจริงจากนั้นก็เดินเข้ามาอีกหนึ่งก้าวในสภาพเสียขวัญสูญวิญญาณเท้าเอาเก็บจะสะดุดธรณีประตูล้มลงเขาชักกระบี่ออกโลหิตกระเซ็นเปื้อนชุดสีดำไทจือไม่ได้สะดุดธรณีประตูล้มลงแต่กลับสะดุดล้มลงเพราะศพที่เพิ่งนั้นพื้นนั่นเองเขาถมกายลงไปบนร่างเจ้าครองแคว้นเปล่งเสียงออกมาได้เสด็จพ่อเสด็จแม่ เจ้าครองแคว้นกลับไม่สามารถกล่าวอะไรได้อีกแล้วไทจือเขย่าร่างเสด็จพ่อแต่อีกฝ่ายก็ไม่เพื่อจึงเงยหน้าขึ้นมามองทางนี้สองตาเบิกโพรงท่านอาจารย์ท่านกำลังทำอะไร ท่านทำอะไรของท่านท่านราชครูเนิ่นนานก็ได้ยินเสียงตายด้านจากตนเอง พวกเจ้าสมควรตาย เสี่ยเหลียนหลับไม่สนิทกระสับกระส่ายจนตื่นขึ้นมาเขาก็ยี่ตาอย่างงงเงียพบว่าความจริงแล้วไม่ได้หลับไปนานเลยทั้งยังฝันเรื่องไม่ค่อยจะโสภาเท่าไหร่นัก ดีที่นอนทับอะไรบางอย่างในอกเสื้อจึงตื่นขึ้นมาเขานั่งได้สะบักกระล่วงเอาของสิ่งนั้นอกเสื้อออกมาแล้วแบมือออกสิ่งที่อยู่กลางฝ่ามือคือลูกเต๋าสองลูกมันก็คือลูกเต๋าสองลูกนั้นที่เขาเพิ่งมาจากจีเล่อฟางนั่นเองในสมองผุดภาพเพลิงอันแดงฉานขึ้นมาทันทีภาพโดยรวมพร่ามัวทว่าร่างในชุดสีแดงร่างหนึ่งกับแจ่มชัดอย่างสุดจะเปรียบ อีกฝ่ายกำลังจ้องมองเขานิ่งจากกลางทะเลเพลิงโดยไม่แม้จะขยับกายไปไหนเซี่ยเหลียน ทอดถอนใจไม่รู้ป่านนี้แล้วจีเลิฟฟางของซานหลางไฟไหม้จนเหลือเท่าใดแล้วคราวนี้พอข้าถูกขับลงไปอีกครั้งจะต้องทุบหม้อขายเศษเหล็กสักเท่าใดจึงพอจะใจค่าเสียหายก็ไม่รู้จะหลายสิบปีหลายร้อยปีอย่างมากก็ใช้หนี้ไปทางชีวิตก็แล้วกัน เขามองลูกเต๋าคู่นั้นอยู่พักหนึ่งซี่เหลียนประคองเต๋าสองลูกไว้ในฝ่ามือจากนั้นประกบสองมือเข้าด้วยกันก่อนขยับและโยนลงพื้นลูกเต๋ากลิ้งกรุกกรุกอยู่หลายรอบหยุดนิ่งไม่ผิดไปจากที่คิดโชคดีหัวเชิงให้ยืมมานั้นถูกใช้เป็นจนเกลี้ยงแล้วตานี้ที่เขาคิดในใจคือออกหก ทั้งสองลูกอีกสักครั้งว่าลูกเต๋าพื้นกลับออกหนึ่งทั้งคู่เสี่ยเหลียนหัวเราะพลางโค้งศีรษะอย่างอดไม่อยู่แต่แล้วจู่ๆก็ได้ยินเสียงฝีเท้าดังแว่วมาจากด้านหลัง เขาหยุดชะงักเก็บรอยยิ้มบนหน้าลูกเต๋ากลับเข้าที่ทันทีเสียงฝีเท้านี้ไม่ใช่ของจินอูเสียงฝีเท้าขององค์มหาเทพหนักแน่นไม่ช้าไม่เร็วส่วนหวาเชิงนั้นแม้จะยามเดินจะเออระเหยไม่อนาทรร้อนใจมักจะเฉยชาตามสบายอยู่เป็นนิจ แต่ฝีเท้าของหนึ่งเทพหนึ่งผีนั้นกลับบ่งบอกถึงความมั่นใจรู้สึกชัดถึงความเป้าหมายตัวเองเป็นอย่างดี ขณะที่เสียงก้าวเดินของผู้ที่มาท่านนี้ค่อนข้างเบาพอเสี่ยเหลียนหันไปมองกันนิ่งอึ้งไปเจ้านั่นเองผู้ที่มาสวมชุดดำผิวหน้าขาวซีดริมฝีปากบางเองก็ซีดขาวสีหน้าตายด้านเป็นที่สุดดูเย็นชาสุดใดจะเปรียบเห็นอยู่ว่าเป็นเทพบูแต่กลับดูคล้ายเทพบุญก็ไม่ปานไม่ใช่มู่ชิงแล้วจะเป็นผู้ใดเล่า เขาเห็นหน้าเสี่ยเหลียนทำหน้าตะลึงนิดๆก็เลิกยิ้วท่านนึกว่าเป็นใครหรือเฟิงซิน เมื่อรอคำตอบเขายกชายเสื้อสีดำขึ้นพลางก้าวข้ามธรณีประตูเข้ามาเฟิงซินคงจะไม่มาหรอกเสี่ยเหลียนถามเจ้ามาทำอะไรที่จินเพียงกักบริเวณท่านห้ามให้องค์ชายไท่หัวมาแต่ก็ไม่ได้ห้ามให้ข้ามานี่เขาหาได้ตอบคำถามของเสี่ยเหลียนไม่ตอบก็ไม่ตอบความจริงเสี่ยเหลียนก็ไม่ได้อยากรู้อะไรอยู่แล้วเขาจึงไม่ซักถามอีกสายตามู่ฉิงกวาดทั่วภายในวังเซียนเลือดใหม่เอี่ยมอ่องก่อนรอบหนึ่งก่อนจะมาหยุดที่ร่างเขาหลังจากมองประเมินอยู่ชั่วขณะจู่ๆก็โยนของสิ่งหนึ่งมาให้เงาสีครามพุ่งวาบเข้ามาเสี่ยเหลียนใช้มือซ้ายรับอะไรยกขึ้นมาดูกลับเป็นขวดกระเบื้องลายครามขนาดเล็กมาหนึ่งเป็นขวดยา มู่ฉิงกล่าวเสียงเรียบเรื่อยว่าท่านปล่อยให้แขนขวาตกห้อยเลือดไหลโสมอยู่ได้ดูแล้วอนาถนักเสี่ยเหลียนถือขวดยานิ่งเป็นฝ่ายมองมู่ฉิงอย่างประเมินเสียเองนับจากขึ้นสวรรค์ครั้งที่สามมาวิธีที่มู่ฉิงไปหมัดต่อเขาเพียงบรรยายได้ว่าเหน็บแนมจิกกัดคล้ายดังรอยเขาถูกเนรเทศเป็นครั้งที่สามเมื่อไหร่ก็จะไปเยาะเย้ยทันทีแต่ยามนี้ก็มีความเป็นไปได้ที่เสี่ยเหลียนถูกถีบให้ร่วงลงไปเป็นครั้งที่สามอยู่จริงเสียด้วยแต่อยู่ๆเขาก็ทำตัวเป็นมิตรแถมยังเอายามาให้อีกทว่าการเปลี่ยนท่าทีมโหฬารเช่นนี้เสี่ยเหลียนกลับไม่ชินเอาเสียเลย ขั้นนี้แต่บางทีท่านอาจจะงงว่ามู่ฉิงเนี่ยเป็นใครมู่ฉิงหรือแม่ทัพเสียนเจินเป็นเทพบูจากสวรรค์ชั้นบนนะตำแหน่งแม่ทัพประจำทิศตะวันตกเฉียงใต้เคยเป็นลูกน้องเก่าของเสี่ยเหลียนเมื่อ800 ปีก่อนอุปนิสัยของมู่ฉิงก็คิดเล็กคิดน้อยชอบประชดประชันและอีกคนหนึ่งที่เคยเป็นอดีตเคยเป็นลูกน้องของเสี่ยเหลียนก็คือเฟิงซินหรือแม่ทัพหนานหยางเทพบูจากสวรรค์ชั้นบนตำแหน่งแม่ทัพประจำทิศตะวันออกเฉียงใต้เนาะเคยเป็นลูกน้องเสี่ยเหลียนเมื่อ800 ปีก่อนอุสัยโพงพางตรงไปตรงมา ผงผางนะแต่มู่ฉิงเนี่ยคิดเล็กคิดน้อยชอบประชดประชัน อ๋อเฟิงซินแม่ทัพหนานหยางนี่คือประจำทิศตะวันออกเฉียงใต้มู่ฉิงนี่ประจำทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับตอนนี้กำลังพูดถึงเรื่องมู่ฉิงอยู่ ลูกน้องเก่าเอายามาให้เจ้านายอดีตเจ้านาย แถมยังเอายามาให้อีกทว่าการเปลี่ยนท่าทีมโหฬารเช่นนี้ของมู่ฉิงเสี่ยเหลียนกลับไม่ชินเอาเสียเลย เห็นเขายืนนิ่งเฉยมู่ฉิงก็ยิ้มน้อยๆท่านจะใช้หรือไม่ก็เป็นเรื่องของท่านแต่จะไม่ใครเอามาให้อีกหรอกนะรอยยิ้มไม่ใช่รอยยิ้มถากถางอะไรหากแต่มาออกแต่ว่ายามนี้เขากำลังอารมณ์ดีอยู่จริงๆถึงแม้เสี่ยเหลียนจะไม่ได้รู้สึกเจ็บที่มือขวาอย่างที่ควรจะเป็นแต่ก็ไม่จำเป็นต้องปล่อยให้มันเป็นแผลไปอยู่เช่นนี้ก่อนหน้านี้ที่จินอูตบมือขวาของเขาทีหนึ่งนับว่าเป็นการรักษาฉุกเฉินให้แล้วหากมียาเข้าช่วยก็ยิ่งดีขึ้นไปอีกเขาจึงเปิดจุกขวดลายครามใบนั้นออก แล้วเทใส่มือขวาอย่างใจคอไม่อยู่กับเนื้อกับตัวที่เทออกจากขวดกลับไม่ใช่ยาผงยาเม็ดแต่หากแต่เป็นไอควันสีครามอ่อนไอควันลอยตัวอย่างอ้อยอิงลอยวนอยู่รอบแขนขวาของเขาส่งกลิ่น หอมเย็นสดชื่นนับเป็นของดีอย่างแท้จริง มู่ฉิงถามขึ้นอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ยที่หลางเซียนชิวพูดเป็นความจริงหรือท่านสังหารเสียโปรงแคว้นหยงอันเหล่านั้นจริงๆหรือเสี่ยเหลียนช้อนตาขึ้นมองเขาถึงมู่ฉิงจะพยายามข่มกลั้นไว้อย่างเต็มกำลังแล้วแต่เสี่ยเหลียนยังพอเห็นความตื่นเต้นเล็กน้อยได้ปิดเอาไว้ไม่มิดจากดวงตาของเขาอยู่ดีเหมือนเขาจะสนอกสนใจอยากรู้รายละเอียดเรื่องงานเลี้ยงเคลือบทองอาบเลือดของเสี่ยเหลียนยิ่งนักถามอีกว่าท่านสังหารอย่างไร เวลานี้เองเสียงฝีเท้าหนักๆดังแว่วมาจากด้านหลังทั้งคู่เหลียวหน้าไปมองพร้อมกันผู้มารอบนี้กลับเป็นเฟิงซิน พอเข้ามาเห็นมู่ฉิงอยู่ในตัวตำหนักทั้งยังยืนอยู่ข้างเสี่ยเหลียนเฟิงซินก็นิ้วหน้าอย่างระแวดระวังเจ้ามาทำอะไรที่นี่ เทพประจำทิศอีกคนอดีตน้องเก่าสุเหลียนชิวขวดกระเบื้องลายครามในมือให้อีกฝ่ายดีมู่ฉิงหุบยิ้มเขาเพื่อจะบอกเสี่ยเหลียนไปเมื่อครู่เองเฟิงซินไม่มาที่นี่อย่างแน่นอนแต่บัดนี้เฟิงซินก็มาแล้วจึงไม่ตลกเลยสฤษนี่ก็ไม่ใช่ตำหนักของเจ้าเสียหน่อยเจ้ามาได้และข้าจะมาไม่ได้หรือมู่ฉิงย้อนเข้าให้ เฟิงซินเลิกสนใจเขาหันไปทางเสี่ยเหลียนแต่ยังไม่ทันเปิดปากเสี่ยเหลียนก็กล่าวว่าหากพวกเจ้ามาเพื่อถามคำถามเดียวกันฉะนั้นก็จะตอบเสียทีเดียวจะเชื่อหรือไม่ก็ตามที่ข้าพูดมักสนอู่วันนี้ทุกประโยคหาใช่คำเท็จไม่ เฟิงซินหน้าเผือดสีลงไปเล็กน้อยมู่ฉิงกับทนมองสภาพเช่นนี้ของเขาไม่ได้ที่สุดเลิกทำหน้าแบบนั้นเสียทีเถอะเรื่องมาถึงป่านนี้แล้วสีหน้าเจ็บปวดสาหัสเยี่ยงนี้ของเจ้าทำไปให้ผู้ใดดูกันเฟิงซินชายตามมองเขาอย่างดุดันมิใช่ให้เจ้าดูก็แล้วกันไสหัวไปซะมู่ฉิงเจ้ากลับมีหน้าบอกให้ข้าไสหัวไปตัวเจ้าเอง มู่ฉิงกล่าวว่าเจ้ากลับมีหน้ามาบอกให้ข้าไสหัวไปตัวเจ้าเองจงรักภักดีดังปากว่าเท่าใดการตกระกำลำบากอยู่กี่ปีเล่าไม่ใช่เพียงฝ่ายวิ่งหนีออกมาเองอยู่ดีหรอกหรือเส้นเลือดเกี้ยวบนหน้าผากเฟิงซินปูดโปนเสี่ยเหลียนเห็นเขาลางว่าบทสนทนาที่ตามมาคงเป็นในทางที่ไม่ค่อยจะดีแน่จึงยกมือห้ามปรามหยุดก่อนหยุดก่อนด้วยนิสัยของมู่ฉิงไหนเลยยอมหยุดแต่โดยดีเขาหัวเราะยันทุกคนล้วนล่ำลือกันว่าเจ้าทนเห็นเจ้านายเก่าตกต่ำกับตาตนเองไม่ได้คำนึงถึงส่วนรวมพยายามหาเหตุผลมาแก้ต่างตัวเองเสียสวยหรูแท้ที่จริงก็คือเจ้าไม่อยากสิ้นเปลืองเวลากับตัวไร้ประโยชน์คนหนึ่งใช่หรือไม่ เฟิงซินไปหมัดออกไปเดี๋ยวนั้นเจ้าจะมาเข้าใจพระแสงอะไรปราบปลัก หมัดของเขาชกก็ใส่หน้ามูฉิงอย่างจังมูฉิงเป็นหนุ่มน้อยหน้าขาวขนานแท้ พอถูกหมัดแรงปานฟ้าผ่านิสัตเปรี้ยงให้กราวกับโดนถูกลูกพระปากระแทกใบหน้าเลือดไหลเป็นทางเขาก็ใจเด็ดดักไม่ส่งเสียงสักเอกคำเดียวก็เมื่อเอ่ยปล่อยหมัดสวนกลับไปทันทีหลังจากบรรลุขึ้นสวรรค์มาพวกเขาทั้งคู่ล้วนมีเทพศาสตราและอาวุธวิเศษของตัวเองแต่ยามโมโหเลือดขึ้นหน้ามีแต่ต้องต่อยเตะถีบกันและกันเท่านั้นจึงจะสาแก่ใจหมัดต่อหมัดเท้าต่อเท้าตีนต่อตีนเมื่อ800 ปีก่อนเฟิงซินกับมู่ฉิงมีพลังฝีมือไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันผ่านมา800 ปีก็ยังคงคู่ขี้สูสีดังเดิมพอมาสู้กันชนิดตัวถึงตัวเนื้อถึงเนื้อซัดกันเสียงดังสนั่นหวั่นไหวก็ยังยากแยกแยะว่าใครเหนือกว่าใครเฟิงซินกล่าวอย่างโมโหเจ้าเข้าใจว่าใครใครเขาจะมองความคิดสกปรกโสมมในใจเจ้าไม่ออกหรืออยากให้เขากระทำแต่เรื่องเร็วซามไม่หยุดเพียงเท่านี้เจ้าก็มีความสุขแล้วมู่ฉิงแค่นเสียงเฮ้อข้ารู้ว่าเจ้าดูถูกข้ามาตลอดหน้าขันแทบตายแล้วเจ้าดูตัวเองเสียก่อนเถอะเจ้ามีสมบัติอันใดมาดูถูกข้านี่แต่หัวเราะเยาะผู้อื่นมาดูตัวเองเสียบ้างเลยหลางเสียนชิวยังไม่ทันจะสู้กับเซียเหลียนเวิงชินกับมู่ฉิงก็สู้กันไปก่อนแล้วคู่นี้เก็บอั้นความโกรธแค้นเอาไว้นมนานจึงซัดกันนัวต่างคนต่างด่าทอขนาดคำด่าอีกฝ่ายยังไม่ฟังกัน ไหนเลยฟังคำพูดของเซียเหลียน เซียเหลียนยังจำได้ว่าเมื่อก่อนตอนพวกเขาสามคนยังเยาว์วัยมู่ฉิงพูดจาเสียงเบาไม่ขึ้นเสียงใส่ใครแต่สำหรับเฟิงซินนั้นหากไปสู้รบกับใครนั่นก็หมายความว่าเสียนสั่งการให้เขาไปทำบอกให้สู้รบก็สู้บอกให้เขาหยุดก็หยุดแต่บัดนี้กลับไม่เป็นเช่นนั้นแล้วเสี่ยเหลียนเดินลักแขนข้างหนึ่งไปที่ หน้าประตูมาจะรีบไปเรียกขุนนางเทพสักสองสามองค์เข้ามาช่วยห้ามทัพนึกไม่ถึงว่ายังไม่ทันก้าวจากตำหนักก็ได้ยินเสียงสะเทือนเลื่อนลั่นดังมาจากด้านหน้าเฟิงซินกับมู่ฉิงก็ถูกเสียงนี้ทำเอาตกใจเช่นกันพร้อมใจกันหยุดมือ จ้องเขม็งไปยังที่มาของเสียงอย่างเตรียมพร้อมประตูใหญ่หน้าวังเสียนเลิศถูกคนมาหนึ่งทีให้เปิดออกด้านนอกประตูไม่ใช่ถนนสนอู่ที่กว้างใหญ่ไพศาลเส้นนั้นหากแต่เป็นอนนตการมืดมิดไร้ที่สิ้นสุดในความมืดผีเสื้อสีเงินยวงเย็นเยียบนับไม่ถ้วนโผบินเข้ามา จบตอนครับขอบคุณครับ